ทำ The Voice มาเนี่ยลิขสิทธิ์ปกติแต่ละซีซั่นอะ ค่ะ
ปกติเสียค่าลิขสิทธิ์เพลงอะของ
ค่ะ
The Voice อะแบบหลักแสนป่ะหรือว่า
เอาจริงนะ ทำ The Voice มาเนี่ยลิขสิทธิ์ปกติแต่ละซีซั่นอะสี่ห้าล้านค่ะ
ต่อซีซั่น
ถูกต้องค่ะต่อซีซั่นนะคะ
สี่ห้า Oh my god
ต่อซีซั่นนะคะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
อย่างแบบมันมันสมมติว่าแบบแพงกว่าแบบเพลงแบบลิขสิทธิ์ต่างประเทศนี้ไหม
ใช่เพลงเพลงอินเตอร์เนี่ยก็แล้วแต่อย่างที่เคยบอกไปเลยว่ามันไม่ต่ำกว่า บางทีก็สามพันเหรียญห้าพันเหรียญ
ต่ออะไรอะ
ต่อเพลงค่ะ
ต่อเพลงต่อแพลตฟอร์มหรือว่า
ไม่ต่อส่วนใหญ่ตอนนี้คือเหมาเหมาทุกแพลตฟอร์ม
อ๋อ ห้าพันเหรียญต่อเพลง Oh my god
แต่ตอนนี้ก็พยายามคุยกับเขาแหละว่าให้เขาเข้าใจว่าการออกลิขสิทธิ์เพลงของเราเนี่ยมันเอามาเพื่อช่วยการโปรโมทแหละแต่บางทีฝรั่งก็ไม่ยอมหรอกแต่ตอนนี้ก็พยายามต่อรองประมาณจริงๆ
อ่าอ่าอ่า
average ตอนนี้ประมาณ สองถึงสามพัน เหรียญคิดดูดิลองคูณเข้าไปสิคะสามสิบหกหรือสามสิบเจ็ดบาทเนี้ยต่อดอลลาร์นี่แหละค่ะคือความเครียดของการทำ
มีน่า
The Voice มากแล้วก็มีเพลงไทยอีกนะคะว่าเพลงไทยเนี่ยเวลาทำเพลงไทยเนี่ย เพลงไทยปกติมีลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีเนื้อร้องและทำนองด้วยบางเพลงบางเพลงเนี่ยเนื้อร้องและทำนองอยู่คนละคนพี่ก็ต้องจ่ายสองต่อ
ลองโอเคจัดสองต่อเลยว้าว
ถูกต้องค่ะ
ว้าวซ่าขอบคุณนะคะที่ทำให้คนไทยมีเพลงดีๆได้ฟังกันค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
เย้